สวัสดีค่ะ วันนี้เรามา สำรวยฟาร์มนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่ พี่ตู่นะคะ
ครับ
ค่ะ วันนี้ ทำอะไรคะ
ใส่นิวทริชัวร์ครับ
ค่ะ บ่อนี้น้ำเท่าไหร่คะ
บ่อนี้น้ำประมาณสองตันนะครับ
สองตัน
ครับ
มีทั้งหมดกี่บ่อคะพี่
สามสิบครับ
สามสิบบ่อ ทั้งกุ้งขาวกุ้งก้ามกรามเลยนะคะ
ใช่ครับใช่
มีปัญหาอะไรไหมคะ
เอ่อไม่มีนะครับ ก็มี มันก็ บางทีก็มีเรื่องน้ำมีปัญหา
ค่ะ
บ้างเป็นบางครั้ง
ค่ะ ใช้ตัวนี้แล้ว
ลองใช้โปรชัวร์ดู
ค่ะ
นิวทริชัวร์ลองลองดู
ค่ะ ความเค็มเท่าไหร่คะ
ความเค็ม
ที่นี่
ถ้าเป็นก้ามกรามก็ใช้ น้ำสิบสามถึงสิบห้าครับ
อันนี้เราใส่มากี่บ่อแล้วคะ
ตอนนี้ใส่มาสี่บ่อครับ
ใส่นิวทริชัวร์มาสี่บ่อแล้วนะคะ